สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมอยู่ที่ โรงงาน ในเมือง ตงกวนที่เซินเจิ้นนะครับเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ครับนี่เป็นห้องประชุม ที่เขาจัดเอาไว้ต้อนรับ แล้วก็ ขึ้นเป็นรูปของผู้ที่มาชมในงานนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปอีกห้องหนึ่ง ห้องที่เป็นโชว์รูมเราจะไปดูว่า Product ของเขา มีอะไรบ้างนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องของ CEO นี่เขาบอกมี CEO ห้องใหญ่มาก
ทางเดินก่อนเข้าโชว์รูมจะมีการแสดงไทม์ไลน์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ในปีต่างๆ อย่างเช่นในปี 2014 แบตเตอรี่ที่ออกมาในช่วงเวลานี้เรียกว่า G1 G ก็คือ Generation นั่นเองครับ ปัจจุบันนี้เป็น G4 แล้วครับตัว LVTopsun เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตแบตเตอรี่มากว่า 17 ปี จึงมีแบตเตอรี่แบบต่างๆ ออกสู่ตลาดมากมาย เพื่อตอบสนองลูกค้าทั้งลูกค้าที่เป็นแบบบ้านพักอยู่อาศัย ลูกค้าที่เป็นธุรกิจ และการสำรองไฟในระดับอุตสาหกรรม มีทั้งเป็นแบบ low volt และ high volt ส่วนแบบนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถ stack ซ้อนกันได้ ปรับเปลี่ยนแรงดันได้ตั้งแต่ 102.4 โวลต์จนถึง 614.4 โวลต์ ตรงนี้จะเป็นแบตลิเธียมที่ออกแบบให้มีรูปทรงเหมือนแบตเตอรี่เจล ภายในติดตั้ง BMS เรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปใช้ทดแทนแบตเตอรี่เจลได้เลย เรามาที่ห้องทดสอบผลิตภัณฑ์ ห้องนี้มีการทดสอบชิ้นส่วนของแบตเตอรี่ด้วยน้ำเกลือ คือการทดสอบความต้านทานในการกัดกร่อนของวัสดุ โดยการจำลองสภาพแวดล้อมที่รุนแรงด้วยการพ่นน้ำเกลืออย่างต่อเนื่อง ในตู้นี้เป็นการทดสอบการทำงานของอุณหภูมิหนาวจัดติดลบ แบตเตอรี่ยังคงใช้งานได้ตามปกติ ส่วนจุดนี้เป็นการทดสอบการเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อต่างๆ สามารถเข้ากันได้ดีกับอินเวอร์เตอร์เกือบทุกยี่ห้อ
จุดแรกของโรงงานผมเข้ามาเนี่ยแล้วผมเจอ หุ่นยนต์แบบนี้เยอะมากมองไปตรงนี้1 2 3 4 5 6 ตัว
We call this MES system. Our all factory managed by this system, this smart system.
ในทริปนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูง Vice President ของ LVTopsun Group ให้เกียรติพวกเรานำชมลายผลิตด้วยตัวเอง คุณบินบอกว่าลายผลิตนี้ใช้ระบบ smart เครื่องจักรทุกตัวหุ่นยนต์แขนกลจะส่งข้อมูลการผลิตแบบเรียลไทม์มาปรากฏบนหน้าจอนี้ เราสามารถเห็นยอดการผลิต ประสิทธิภาพการผลิตจำนวนของเสีย การส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา ส่งผลให้ประสิทธิภาพการผลิตสูง มีของเสียต่ำสุด
Station แรก cell sorting หุ่นยนต์จะทำการยกไปหนึ่งคู่ แล้วก็ไปเข้าเครื่อง
3.26 3.26 3.2. Where is same A plus?
A plus A plus
All 3.26.
3.26 A plus ก็คือทุกเซลล์เนี่ยมันจะเป็น 3.26 3.26 เศษนิดๆหน่อยๆ เท่านั้นที่จะส่งไปที่ในไลน์ผลิต
ระหว่างเดินชมไลน์ผลิตผมสังเกตเห็นพนักงานใช้เครื่องมือแบบนี้ มันเป็นเครื่องมือขันสกรูที่สามารถกำหนดแรงบิดได้แบบละเอียดที่สุด
Product connect with the S serial number.
อือฮึ
So if battery have serial number have problem, we can check which worker who make it.
Who is
Yeah.
easy to trade back?
Yeah, connect with his KPI.
Understand.
Yeah, who can?
Okay, so it connect with his KPI.
Yes.
So relate to his performance.
Yes.
Wow. ผมถามว่าคนที่ใส่เสื้อสีชมพูคือใครนะครับ ทางบอสบอกว่าคือคนที่ดูแลเรื่องคุณภาพ เขาเรียกว่า in process QC มีลายละ 4 คน ฝั่งนี้นะครับจะเป็นลายเชื่อมนะฮะผมพาท่านผู้ชมโอ๊ยมาดูตัวนี้มาตัวนี้มา ตัวนี้เนี่ยมันเป็น AGV โอ้มันมุด
มันมุดออกมาเลยครับ
ออกมาทางนี้เลย เอาไปที่บ้านสักตัว
ผมอยากได้คอนเทนต์ตรงนั้นน่ะ
ลายนี้จะเป็นการประกอบ bundle หรือบางที่เรียกว่า stack คือการเอามาเรียงไว้ด้วยกันนะครับ จุดนี้หลังจากเชื่อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยได้โวลต์ตามนี้หรือไม่นะครับ เราจะเห็นว่าทุกตัวเป็น 26 โวลต์ และอันนี้เป็น internal resistance 2.1 มิลลิโอห์มตอนนี้จะทำการเชื่อมต่อ BMS นะครับ เมื่อต่อ BMS เสร็จแล้วก็มีการเช็คอีกรอบหนึ่ง บอสบอกว่าทุกจุดที่มีการประกอบเมื่อประกอบเสร็จจะต้องเช็คทุกครั้ง
จุดนี้เรียกว่า Aging Test เป็นการทดสอบ Capacity ของ Inverter พนักงานจะต่อสายเครื่อง test เครื่องจะทำการชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่ 100% หลังจากนั้นจะ discharge จนถึง 0% คอมพิวเตอร์จะทำการวัดค่าความจุ และก็จะชาร์จไฟกลับไปที่ 50% เพื่อเตรียมการขนส่ง
How many pieces?
One time, 108 piece one time in here.
108 piece one time.
คุณบินบอกว่าที่โรงงานนี้สามารถรองรับการ test แบบนี้ได้ 108 ต่อรอบ แต่ถ้ารวมโรงงานอีกโรงหนึ่งที่อยู่ติดกันนี้ ก็จะสามารถรองรับการทำ Aging Test มากกว่า 200 ต่อรอบ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงผลการ test ว่า มีค่าความจุที่วัดได้สูงกว่าค่าที่เคลมเอาไว้ หลังจาก Aging Test พนักงานจะตรวจสอบสภาพทั่วไปอีกครั้งหนึ่ง แบตเตอรี่จะถูกบรรจุลงกล่องด้วยแขนกล สินค้าจากโรงงานแห่งนี้ส่งไปยังส่วนต่างๆทั่วโลกรวมทั้งที่ประเทศไทย แบตเตอรี่ที่กำลังประกอบอยู่นี้เป็น generation ที่ 4 แล้วครับ มีจุดเด่นอยู่ที่อายุการใช้งานสูง มีรอบการใช้งานถึง 8,000 รอบที่ระดับ DOD 90% ท่านผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายแบตเตอรี่ของ LVTopsun ได้ทั่วประเทศ ขอบคุณผู้บริหารของ LVTopsun ที่เปิดโอกาสให้เรามาชมโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งนี้
中文说什么？绿的。
绿达新能源。
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ